เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ กับประเด็นที่ว่ากะมีเคยยิ่งใหญ่หรือไม่ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ถ้ากะมีเคยยิ่งใหญ่จริง ถึงขนาดตั้งจักรวรรดิได้ 1. ทำไมคนกะมีไม่ปลดแอกตัวเองจากการเป็นทาสเสียแต่ตอนนั้น รอมาจนถึงสมัยพระศรีสุริโยพันธ์แตงหวานทำไม 2. ทำไมบนกำแพงนครวัดสลักถึงกองทัพทาสกะมีไม่สวมเกราะอาภรณ์ชั้นดี ถ้าไม่ใช่ทาสทำไมแต่งตัวอ่อนด้อยกว่าอาณาจักรอื่นแบบนั้น 3. ถ้าราชวงศ์วรมันเป็นกะมี ทำไมรัชสมัยแตงหวานเป็นต้นมาถึงเลิกใช้คำว่าวรมันลงท้าย ทำไมอาณาจักรอื่นอย่างกรุงศรีอยุธยาไม่ยอมรับ ต้องเร่งยกกองทัพไปตีทั้งที่เพิ่งตั้งกรุง ทำไมเลิกจารึกพระนามกษัตริย์ด้วยภาษาสันสกฤต ทำไมเลิกสร้างปราสาทหิน 4. ทำไมขุดค้นไม่เจอชุมชนชาวกะมีโบราณในพื้นที่ประเทศไทยเลย ในขณะที่เจออาณาจักรชุมชนหมู่บ้านโบราณเยอะแยะ 5. ทำไมกะมีถึงมี DNA ไม่เหมือนคนเชื้อชาติอื่นในภูมิภาคนี้ แต่ดันมี DNA ตรงกับชาวเกาะชวา ชาวกะมีช่วยตอบหน่อยครับ ทำไม เพราะการซัดหอกแสงลำแพงชัยในวันนั้น การเดินทางของเผ่ากะมีใจเกเรจึงเริ่มต้นขึ้น ชะตาชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ติดตามการผจญภัยของเหล่ากะมีได้ในเพจอาเซียนมองไทย ได้ทุกวันและเวลาไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่ามันเคยรบชนะใครไหม ถ้าแค่นี้ก่อนน่ะ ตอนประเด็นเขาพระวิหารทำไมเป็นมาแหย่ไทย เจอไทยสวนกลับถึงกับน้ำตาร่วงเลยตอนนั้นน่ะ ถามสิ อยากเจออีกไหม เมื่อไหร่ก็ได้นะ ไทยพร้อมเสมอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ผมว่าจริงเป็นที่มาของคำว่าขแมกรอมหรือขแมที่มาจากทางใต้หรือจะชวาอินโด แต่นักประวัติศาสตร์บางคนตีความแบบใกล้ๆว่าแถบอีสานใต้ของไทยมันจึงซวยมาถึงชาวกุยและชาวมอญถูกเหมาว่าเป็นเขมรไปด้วย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรบอกว่าเสียมกุ๊กเป็นทหารรับจ้าง เสียมเป็นคนป่า ทำไมคนป่าหรือทหารรับจ้างแต่งตัวสวยงามอลังการกว่าทหารเขมรมีแค่เชือกพันตัวครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แค่ข้อแรกข้อเดียวก็ชัดเจนแล้วครับ ประวัติศาสตร์ผู้นำเขมรมีแค่แตงหวานคนเดียว แต่ก่อนนั้นไม่มีกษัตริย์ที่คอยรบปกป้องดินแดนเขมรอยู่จริง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คำตอบสั้นๆได้ใจความเพราะเขมรเป็นทาสขอม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตรงตามมอเดอร์ของนายพลพศ กำจัดคนที่มีความรู้ตายเกลี้ยงเหลือแต่จุดๆๆเฮ้อ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แสดงว่าเป็นคนป่าในอินโดถูกจับมาเป็นทาสใช้แรงงานถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคำถามเชิงวิเคราะห์แบบนี้มันไม่มีความสามารถขนาดนั้นครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า น่าสงสารประเทศไทย มีเพื่อนบ้านเลวๆทำตัวยิ่งใหญ่แต่ข้างในกลวงโบ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเมื่อเขมรอ้างว่าสูญเสียดินแดนให้กับไทยเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยซึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ จำหนังสือเล่มนี้กันได้ไหมกัมพูชาเสียดินแดนทางตะวันตกของตาแว่นคนหนึ่งที่เคยโดนแฉว่าซื้อใบปริญญาในหนังสือเขียนว่าเกาะกูดหรือโคคูนเคยเป็นของเขมรกัมพูชาเสียให้กับสยามไปในปีค.ศ. 1907 รวมถึงภาคตะวันออกเคยเป็นของเขมรมาก่อนสยามเอาของเราไปและในปีพ.ศ. 2516 สยามลากเส้นรุกล้ำน่านน้ำกัมพูชาพวกเราจึงเสียเกาะกูดให้กับสยามซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าเส้นเขตแดนน่ะมันแก้ไม่ยากหรอกถ้าต่างคนต่างเคารพหลักการแบ่งเขตแดนตามแบบสากลที่ทั่วโลกนั้นให้การยอมรับ วงเล็บที่ผ่านมาไทยยอมรับหลักการทางสากลทุกครั้งแต่ทาสเขมรกลับพยายามเล่นแง่เอาโบราณสถานเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ปัญหามันบานปลายโดยการเอาวัตถุโบราณนั้นเป็นตัวชี้วัดเขตแดนแทนที่จะเอาหลักการทางธรรมชาติเป็นตัวตั้งคือสันปันน้ำที่มีอยู่ตามแนวแบ่งเขตถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดีแล้วที่เกาะกูดเป็นของไทยหากเป็นของเขมรก็น่าจะเต็มไปด้วยขยะและขอทานเพราะเคยไปมาแล้วสวยมากถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอนาคตคงได้หยุมหัวกันแน่ๆกับประเทศนี้สร้างแต่ความเกลียดชังเมื่อก่อนเราก็เฉยๆตอนนี้น่ะคือเกลียดแม่งชิป นี่รอบๆบ้านน่ะมีแต่เขมรเข้ามาอยู่ในไทยเต็มไปหมด สูบบุหรี่กินเหล้าคุยกันเสียงดังหาความสุขสงบในชีวิตประจำวันไม่เจอเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ชาวสยามชาวไทยต่อต้านสนธิสัญญาฝรั่งเศสที่ไม่เป็นธรรมเขียนมั่วๆนึกอยากเขียนก็เขียนไม่เป็นไปตามเขตธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกาะกูด เขียนเส้นทึบมากินเกาะกูดเฉย แย่จริงๆ เส้นจะข้ามทะเลมาได้อย่างไร ทางทะเลน่ะยังไม่ได้แบ่งเลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เพิ่งประกาศในแผนที่โลกแค่ 70 กว่าปีเอง ตอนนั้นน่ะเขมรมีชาติยัง ปากดีจังน่ะ อาณาจักรเขมรไม่มีจริง UN เขายังไม่ยอมรับเลย เพ้อเจ้อฝ่ายเดียวทั้งโลกเขารู้ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ที่มีอยู่รักษาไว้ให้ได้ก่อน อย่ามัวแต่สร้างเรื่องนัก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า การที่คนเขมรเคลมวัฒนธรรมไทยเป็นของตนเอง อาจจะถือเป็นการละเมิดสิทธิทางวัฒนธรรมของคนไทยได้ ถ้าการเคลมนั้นทำให้คนไทยไม่สามารถแสดงออก หรือมีส่วนร่วมกับวัฒนธรรมของตนเองได้อย่างอิสระ หรือถูกกีดกันในการสืบทอดและพัฒนาวัฒนธรรมของตนเอง หรือถูกดูถูกเหยียดหยาม หรืออคติทางชาติพันธุ์ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เขมรเสียเกาะกูดให้ไทยตอนไหน บ้าบอ 1907 ยังไม่มีประเทศเขมร เรื่องเกาะกูดหรือดินแดน มันเป็นข้อตกลงระหว่างสยามกับฝรั่งเศส เขมรไม่เกี่ยว อารมณ์ประมาณเถ้าแก่เขาจะคุยกัน เสี่ยวเอ้อไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง วันหนึ่ง เถ้าแก่น่ะมอบร้านให้เสี่ยวเอ้อ มึงก็บริหารร้านที่มีอยู่ของมึงไปดิ รู้แหละว่าเสี่ยวเอ้อน่ะบริหารร้านไม่เป็น มีแต่จะเจ๊ง เลยยืมเงินร้านอื่นมาเยอะ ทีนี้น่ะก็เหลือแต่จะถูกยึดร้านจากเจ้าหนี้ ไม่วันใดก็วันหนึ่งละนะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ